สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮามีเรื่องสำคัญสิมาเว้าสู่ฟัง เป็นความจริงจากคำสอนของพระเยซูคริสต์ เรื่อง พระเยซูคริสต์พบหญิงชาวสะมาเรียที่บ่อน้ำ จากพระธรรมยอห์นบทที่สี่ตั้งแต่ข้อที่สามเป็นต้นไป ขอเชิญพี่น้องที่ตามรับชมรับฟังได้แล้วครับ ครับพี่น้อง มีอยู่เมื่อหนึ่งครับพระเยซูกับลูกศิษย์ของเพิ่นนะครับกำลังสิเดินทางไปเมืองเมืองหนึ่งพูดนะครับ เวลานั้นก็ เที่ยงพอดีนะครับแดดก็ฮ้อน พระเยซูก็เมื่อยนะครับก็เลยได้ นั่งลงนะครับอยู่ ข้างน้ำสร้างแห่งหนึ่งนะ แล้วก็ให้ลูกศิษย์นะครับเข้าไปหาซื้อแนวกินอยู่ในเมืองใกล้ๆนี้ ในเวลาเดียวกันครับพี่น้อง ก็มี หญิงชาวซามาเรียนะครับได้แบกไห เดินทางมาเห็นกับพระเยซูพอดี นะครับ พระเยซูเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นก็เลยได้ถามหญิงชาวซามาเรียนะครับว่า ขอน้ำให้ข้อยกินแหน่นะครับ ส่วนหญิงชาวซามาเรียนั่นก็ สงสัยนะครับว่า เป็นหยังนะครับตอบพระเยซูไปว่าเป็นหยัง ท่านเป็นชาวยิว คือจังมาขอน้ำจากข่อยเป็นชาวซามาเรียกิน ส่วนพระเยซูครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ตอบหญิงชาวซามาเรียไปว่า ถ้าเจ้าฮู้ ว่าของที่พระเจ้าสิประทานให้เป็นหยัง และเจ้าฮู้ว่าผู้ที่ขอน้ำเจ้ากินนี่ เป็นไผ เจ้าสิขอน้ำจากผู้นั้น แล้วผู้นั้นก็สิเอาน้ำเพื่อชีวิตให้เจ้าโลด หญิงชาวซามาเรีย ก็ สงสัยอีกครับว่า ตอบพระเยซูไปว่า ท่านบ่มีถังตักน้ำ และน้ำสร้างนี่ก็เลิก ท่านสิเอาน้ำเพื่อชีวิตนั้นมาจากไส ท่านใหญ่กว่าบรรพบุรุษของข่อยสันบ่ ผู้เพิ่นขุดน้ำสร้างนี่ แล้วก็กินดื่มกับลูกหลานของเพิ่นพร้อมกับสัตว์ของเพิ่นนำ พระเยซู ก็ได้ตอบหญิงชาวซามาเรียว่า ผู้ใดที่มากินน้ำในบ่อแห่งนี้ก็สิหิวกระหายอีก แต่ผู้ใด ที่ได้กินน้ำที่เฮาให้ สิบ่หิวกระหายอีกเลย แล้วน้ำนั่นสิกลายเป็นบ่อน้ำพุในโตเขาพุ่งขึ้นจนฮอดชีวิตนิรันดร์ ส่วนหญิงชาวซามาเรียนั่นก็ตอบพระเยซูว่า ขอน้ำให้ข่อยกินแหน่ ข่อยยังสิบ่หิวกระหายอีก แล้วข่อยจังสิบ่ต้องมาตักน้ำในบ่อแห่งนี้อีก พระเยซู ก็ได้ตอบหญิงชาวซามาเรียว่า ไป ให้เจ้าไปฮ้องผัวเจ้ามาเด้อหญิงชาวซามาเรียนั่น ก็ได้ตอบพระเยซูไปว่า ข่อยบ่มีผัวได้ พระเยซู กับบอกหญิงชาวซามาเรียว่า แม่นแล้ว เจ้าบ่มีผัว เพราะว่าเจ้ามีผัวมาแล้วนำกันห้าคน แล้วคนที่อยู่นำคู่มือนี้ก็บ่แม่นผัวของเจ้า เรื่องนี้เจ้าเว้าจริง หญิงชาวซามาเรียก็ตอบพระเยซูว่า ข่อยเห็นจริงแล้ว ว่าท่าน เป็นผู้เผยพระวจนะอย่างแท้จริงบรรพบุรุษของชาวซามาเรีย ให้นมัสการพระเจ้าทั้งภูเขาแห่งนี้ ส่วนชาวยิว ให้ไปนมัสการพระเจ้าอยู่กรุงเยรูซาเล็มพูน พระเยซูก็ตอบหญิงชาวซามาเรียว่า ให้เจ้าเชื่อข่อยโลด ว่ามื้อหนึ่ง เจ้าบ่ต้องมานมัสการเทิงภูเขาแห่งนี้ หรือกรุงเยรูซาเล็ม บรรพบุรุษของชาวซามาเรีย นมัสการสิ่งที่เขาบ่ฮู้จัก ส่วนชาวยิวนมัสการสิ่งที่เขาฮู้จัก เพราะความรอดมาจากชาวยิว และเวลานั้นก็มาฮอดแล้ว ผู้ที่นมัสการพระเจ้าสิต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง และเพิ่นก็กำลังค้นหาคนแบบนั้น พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ ทุกคนที่นมัสการพระเจ้า ต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง หญิงชาวซามาเรียก็ตอบพระเยซูว่า ข้อยก็ฮู้ว่าพระคริสต์สิเสด็จมา และมื้อที่พระคริสต์เสด็จมา เพิ่นสิชี้แจงทุกอย่างให้เฮาเข้าใจ พระเยซูก็ตอบหญิงชาวซามาเรียว่า ผู้ที่กำลังเว้ากับเจ้าอยู่นี่แล้วเป็นพระคริสต์ และลูกศิษย์ก็เดินทางมาฮอดพอดี เห็นพระเยซูคริสต์คุยกับหญิงชาวซามาเรีย แต่ก็บ่มีไผกล้าถามว่าพระเยซูคริสต์คุยเรื่องอีหยัง และต้องการอีหยังจากหญิงชาวซามาเรีย หญิงชาวซามาเรียก็ได้วางไหลง แล้วก็เดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อไปเว้าให้คนในหมู่บ้านฟัง นางบอกว่าให้พากันออกไป เบิ่งผู้ชายผู้หนึ่งอยู่ที่บ่อน้ำนั้น เราสามารถเว้าเรื่องราวชีวิตของข่อยได้ถูกต้องทุกอย่าง สิเป็นไปได้บ่ที่เพิ่นสิเป็นพระคริสต์ แล้วพี่น้องชาวซามาเรียก็พากันเดินทางออกไปหาพระเยซูกับลูกศิษย์ของเพิ่น แล้วก็ได้เชิญเพิ่นมาพักอาศัยอยู่ในเมืองของเขา พระเยซูคริสต์กับลูกศิษย์ของเพิ่นก็พักอยู่นำเขาเป็นเวลาสองมื้อนำกัน และชาวซามาเรียก็ได้วางใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ ชาวซามาเรียบอกว่า ในเทื่อแรกที่เชื่อก็ย้อนว่าคำพยานของหญิงชาวซามาเรียคนนั้น และก็ได้บอกอีกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปที่เฮาเชื่อก็ย้อนว่าเฮาได้ยินจากปากของเพิ่นเอง และได้เห็นกับตา จึงได้เชื่อมั่น และชาวซามาเรียจำนวนมากก็ได้วางใจเชื่อในพระเยซู เทื่อแรกที่เขาได้วางใจเชื่อก็ย้อนคำพยานของหญิงชาวซามาเรียนั่น และเขายังได้เว้าต่อไปอีกว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปที่เขาได้วางใจเชื่อย้อนเป็นเพราะว่าเขาได้ยินจากปากของเพิ่นและได้เห็นกับตาตัวเอง และเชื่อมั่นว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดอย่างแท้จริง พี่น้องครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นความจริงที่มาจากคำสอนของพระเยซู และพี่น้องสามารถติดตามรับชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ จากทีมงานของเฮาได้อีก เอาไว้พบพ้อกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ